สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องอคติทางจิตวิทยาการลงทุนที่น่าสนใจมากๆ เรื่องหนึ่งนะครับ จากหนังสือจิตวิทยาการลงทุนบทที่ สอง ครับผม ว่าด้วยเรื่องความมั่นใจในตัวเองเกินขนาด หรือที่เรียกกันว่า overconfidence นะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นภาวะที่เอ่อนักลงทุนเราๆเนี่ยอาจจะเผลอประเมินความสามารถ หรือว่าความรู้ของตัวเองสูงเกินไป แล้วก็เอ่อมองข้ามความเสี่ยงไปหน่อย ประเมินความเสี่ยงต่ำกว่าที่ควรจะเป็นนะคะ
ครับ ซึ่งเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาดูกันว่าไอ้ความคิดแบบนี้เนี่ยมันส่งผลเสียต่อการตัดสินใจลงทุน แล้วก็ผลตอบแทนของเรายังไงบ้างใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เราจะมาดูกันว่ามันกระทบพอร์ตเรายังไงได้บ้าง
งั้นเริ่มที่ประเด็นแรกเลย ผลกระทบต่อพฤติกรรมการลงทุนที่เห็นชัดๆ เลยนี่มีอะไรบ้างครับ
หลักๆที่เจอบ่อยเลยนะคะ คือมันทำให้เราซื้อขายบ่อยเกินไปนะคะ
ซื้อขายบ่อย
ค่ะ เพราะว่ามั่นใจอย่าเกินว่าแบบจับจังหวะตลาดได้แม่น หรือไม่ก็คิดว่าตัวเองมีข้อมูลเด็ดกว่าคนอื่น ทั้งที่จริง ๆ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ แล้วก็อีกอย่างที่มักจะมาคู่กันเลยก็คือ ไม่ยอมขายหุ้นที่ขาดทุนค่ะ กอดเอาไว้นานเกินไป
อ๋อ ไม่ยอม cut loss ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ เพราะไม่อยากยอมรับว่า เอ๊ะ เราคิดผิดไปแล้ว
แล้วการซื้อขายบ่อยๆ นี่มันมีผลเสียที่วัดได้ชัดเจนเลยไหมครับ หรือว่าเป็นแค่ความรู้สึก
โอ้ ชัดเจนมากค่ะ มีงานวิจัยคลาสสิกเลยของบาร์เบอร์กับโอดีนนะคะ เขาศึกษาเรื่องนี้โดยตรงเลย เขาพบว่ากลุ่มนักลงทุนที่ซื้อขายบ่อยที่สุด คือกลุ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์บนสุดเนี่ยค่ะ ได้ผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีแค่ สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์เอง
สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์แล้วกลุ่มอื่นล่ะครับ
เทียบกับกลุ่มที่ซื้อขายน้อยที่สุดนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ล่างสุด กลุ่มนั้นได้ผลตอบแทนตั้ง สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีค่ะ
โห ต่างกันเยอะมากนะครับเนี่ย ตั้ง เจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปี
ใช่ค่ะ เยอะมาก
แค่เพราะว่าซื้อขายบ่อยกว่าเนี่ยนะ ผลตอบแทนหายไปขนาดนี้เลย
ใช่แล้วค่ะ มันเป็นเหมือนต้นทุนแฝงที่เกิดจากความมั่นใจเกินไปของเราเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็น่าสนใจด้วยนะคะ งานวิจัยยังบอกอีกว่านักลงทุนชายมักจะมีแนวโน้มมั่นใจเกินตัวแล้วก็ซื้อขายบ่อยกว่านักลงทุนหญิง
อ้าวมาครับ
ค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นชายโสดเนี่ย จะยิ่งซื้อขายคึกคักเป็นพิเศษเลยค่ะ
<laughs> ห้า อันนี้น่าสนใจครับ นอกจากเทรดบ่อยแล้ว ไอการกอดหุ้นขาดทุนไว้ไม่ยอมขายเนี่ย อันนี้ก็เจ็บหนักเหมือนกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันเป็นเหมือนอีกด้านของเหรียญเดียวกัน คือพอเรามั่นใจมากไป มันก็พ่วงมาด้วย ความไม่กล้ายอมรับความผิดพลาด หรือจะเรียกว่าอีโก้ก็ได้ค่ะ พอไม่ยอมขายไม่ยอมรับว่าพลาด สถานการณ์มันก็อาจจะแย่ลงเรื่อยๆ ขาดทุนหนักกว่าเดิมไปอีก แทนที่เราจะตัดใจแล้วก็ไปหาโอกาสใหม่ๆนะคะ
อื ม แสดงว่าไอ้ความมั่นใจเกินตัวเนี่ย มันไม่ได้กระทบแค่เรื่องความถี่ในการซื้อขาย หรือการตัดสินใจขาย แต่ยังลามไปถึงเรื่องการรับความเสี่ยงด้วย
แน่นอนเลยค่ะ คนที่มั่นใจมากๆ เนี่ย ก็มักจะกล้าเสี่ยงสูงขึ้นไปด้วย
ยังไงครับ
คือเขาจะเชื่อว่าทำกำไรได้เยอะไงคะ เลยกล้าที่จะเลือกการลงทุนที่เสี่ยงสูงๆ แล้วก็มักจะประเมินความเสี่ยงต่ำกว่าความเป็นจริง และที่น่ากังวลอีกอย่างนะคะ คือมักจะลงทุนแบบกระจุกตัวค่ะ คือทุ่มเงินไปกับหุ้นไม่กี่ตัว ไม่ค่อยกระจายความเสี่ยงเท่าที่ควร
อ๋อ ไม่กระจายความเสี่ยงนี่เอง พอมันกระจุกตัวพอร์ตมันก็ผันผวนสูงสิครับแบบนี้
ใช่เลยค่ะ มันจะเหวี่ยงขึ้นลงแรงมาก ถ้าเกิดหุ้นตัวหลักๆ ที่ถืออยู่มันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย พอร์ตโดยรวมก็เสียหายหนักได้ง่าย ๆ เลย ซึ่งกลุ่มที่มักจะมีพอร์ตเสี่ยงสูงแบบนี้นะคะ ก็คือกลุ่มเดิมๆที่พูดถึงเมื่อกี้เลยค่ะ นักลงทุนชายโดยเฉพาะที่ยังโสด แล้วก็อายุน้อยๆ หน่อยค่ะ
ครับผม แล้วทีนี้ต้นตอจริง ๆ มันมาจากไหนครับไอ้ความรู้สึกมั่นใจเกินเบอร์แบบนี้เนี่ย
อืม ปัจจัยแรกเลยนะคะ เขาเรียกว่า ภาพลวงของความรู้หรือ illusion of knowledge ค่ะ
ภาพลวงของความรู้
ค่ะ คือยุคนี้เนี่ยข้อมูลมันหาง่ายมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ แค่เราคลิกไม่กี่ที ก็เจอข้อมูลหุ้น บทวิเคราะห์เต็มไปหมดเลย มันเลยทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า เออ เรามีความรู้เยอะจัง เรารู้ลึกนะ แต่ว่าการมีข้อมูลเยอะเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราจะวิเคราะห์หรือตัดสินใจได้ดีขึ้นเสมอไปนะคะ
เข้าใจเลยครับ เหมือนข้อมูลมันท่วมหัว แต่เราอาจจะแยกแยะหรือว่าประมวลผลได้ไม่ดีพอ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ นอกจากภาพลวงความรู้
มีค่ะ อีกอย่างคือภาพลวงของการควบคุมค่ะ illusion of control
ควบคุม
ค่ะ โดยเฉพาะกับการเทรดหุ้นออนไลน์สมัยนี้นะคะ ที่เรารู้สึกว่าเรากดซื้อกดขายได้ด้วยตัวเอง ควบคุมทุกอย่างได้ปลายนิ้วเลย ทั้งที่จริง ๆ แล้ว ตลาดมันมีปัจจัยภายนอกเยอะแยะมากที่เราควบคุมไม่ได้เลย แต่ไอ้ความรู้สึกว่าเราควบคุมได้นี่แหละค่ะ ที่มันกระตุ้นให้เรากล้าเสี่ยงเกินไป
อืม ก็น่าคิดนะครับ แล้วประสบการณ์ส่วนตัวล่ะครับ อย่างเช่น เคยได้กำไรมาก่อน อันนี้มีส่วนทำให้มั่นใจเกินไปไหม
อย่างยิ่งถ้ามันเกิดขึ้นในช่วงที่ตลาดเป็นขาขึ้น หรือตลาดกระทิง ที่หุ้นส่วนใหญ่มันขึ้นกันหมดอยู่แล้ว มันอาจจะทำให้เราคิดไปเองว่าเฮ้ยเราเก่งจังเลย ทั้งที่จริง ๆ อาจจะเป็นเพราะโชคช่วย หรือว่าภาวะตลาดมันพาไปมากกว่า พอเราเชื่อว่าเราเก่งเพราะความสามารถตัวเองจริง ๆ ทีนี้ก็ยิ่งมั่นใจใหญ่เลยค่ะ ก็อาจจะเทรดบ่อยขึ้น เสี่ยงมากขึ้นไปอีก
กลับมาที่เรื่องการเทรดออนไลน์ที่พูดถึงเมื่อกี้นิดนึงครับ มันเหมือนยิ่งไปซ้ำเติมปัญหานี้ให้หนักขึ้นไปอีกหรือเปล่าครับ โดยความที่มันง่าย มันเร็ว
ใช่ค่ะ มีส่วนอย่างมากเลย ความง่าย ความสะดวก ความรวดเร็วของการเทรดออนไลน์เนี่ย มันกระตุ้นให้เกิดการซื้อขายที่บ่อยขึ้นจริง ๆ ค่ะ แล้วก็มีงานศึกษาที่น่าสนใจนะคะ เขาพบว่านักลงทุนที่เปลี่ยนจากการเทรดแบบเดิมๆ มาเป็นการเทรดออนไลน์เนี่ย มีแนวโน้มที่จะซื้อขายถี่ขึ้นมากๆ แต่ผลตอบแทนเฉลี่ยที่ได้กลับลดลงค่ะ
อ้าว จริงเหรอครับ น่าแปลกนะ ทั้งที่มันน่าจะสะดวกขึ้น เข้าถึงข้อมูลได้ดีขึ้น ทำไมผลตอบแทนกลับแย่ลงล่ะครับ
ใช่ค่ะ น่าประหลาดใจแต่ตัวเลขมันชี้อย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ เขาบอกว่าผลตอบแทนอาจจะลดลงได้ถึงประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ถึง หกเปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยนะคะ หลังจากที่เปลี่ยนมาเทรดออนไลน์
โห ไม่น้อยเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ มันเหมือนเป็นการตอกย้ำเลยนะคะว่าไอ้ความสะดวกสบาย แล้วก็ความรู้สึกว่าเราควบคุมได้เต็มที่เนี่ย บางทีมันอาจจะนำไปสู่การตัดสินใจที่เอ่อหุนหันพลันแล่นมากขึ้น ตัดสินใจเร็วไป แล้วสุดท้ายมันก็กลับมาทำลายผลตอบแทนของเราเอง
ครับ ฟังดูแล้วสรุปได้เลยว่า ความมั่นใจในตัวเองเกินขนาดหรือ overconfidence เนี่ย เป็นเหมือนหลุมพรางสำคัญจริง ๆ ของนักลงทุนเลยนะครับ มันชักนำเราไปสู่พฤติกรรมการลงทุนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทั้งเทรดบ่อยเกินไป เสี่ยงสูงเกินความจำเป็น แล้วก็ไม่ยอมกระจายความเสี่ยง
ใช่ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้สุดท้ายมันก็กัดกินผลตอบแทนที่เราควรจะได้ไป
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ การที่เราตระหนักรู้ถึงอคติตัวนี้ในใจเราเนี่ย ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในการที่จะพัฒนาตัวเองให้เป็นนักลงทุนที่ดีขึ้นได้
ครับผมก็ถือเป็นเรื่องที่ต้องเตือนตัวเองกันอยู่เสมอๆนะครับ สุดท้ายนี้ครับก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนิดนึง ว่าในยุคสมัยที่ข้อมูลมันหาได้ง่าย ท่วมท้นไปหมด จนบางทีมันทำให้เรารู้สึกเหมือนว่า เรารู้เยอะรู้ไปหมดทุกอย่างแล้วเนี่ย เราจะมีวิธีตรวจสอบระดับความมั่นใจของตัวเองอย่างมีสติอย่างเท่าทันได้ยังไงบ้าง ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนครั้งสำคัญสำคัญครั้งต่อๆไป เพื่อไม่ให้ตกหลุมพรางนี้นะครับ